ตอนนี้เราอยู่กันที่ The
The Heritage เชียงราย
Heritage เชียงรายครับ Ryukin พามารีวิวห้องใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ปกติเลย
ไหนไปพิมพ์ในห้องน้ำสิลูก
มีอ่าง มีโถนะ
เรารีวิวแบบใช้งานแล้วด้วยเนอะเพราะว่า
โถ ใช่
มีลูกก็จะงงๆนิดนึง
แล้วก็ที่อาบน้ำนะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้ครบนะฮะ ตรงนั้นเปียกแล้ว Ryukin ไป เราออกมาข้างนอกกัน
ไปพิมพ์มาทางนี้
ออกมาข้างนอกกันอ่าง
มีอ่างอาบน้ำมีสบู่มีอะไรให้ด้วยพ่อ
ใช่
ไป
แล้วพวกข้างนอกนี่ก็น่าจะเป็นพวกตู้เสื้อผ้านะครับ มีตู้เสื้อผ้าที่ Ryukin เข้าไปเล่นได้เลย เขาก็น่าจะให้เก็บกระเป๋าในนี้เนาะ เก็บกระเป๋าในนี้ได้
อ๋อ
นี่ โอ้ เป็นห้อง Ryukin ไปเล่นซ่อนแอบได้เลย
ไปพิม
โอเค
พาไปดูต่อสิ
ข้างบนก็จะมีเซฟนะครับ
ห้องหนูมีอะไร ห้องหนูมีอะไร
แล้วก็มีตู้เย็น
ตู้เย็น ไปเปิดตู้เย็นสิ
แต่นี่ Ryukin จับจองไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวกินเป็นขวดนมนะ
แล้วก็มี
อุ้ยอุ้ย
ชากาแฟขนม แล้วก็มีป้ายราคาติดไว้นะครับ
ครับ ครับปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อย
ปิดไว้
ไป
ก็จะมีเตียง Ryukin นะครับ
นี่เดี๋ยวกิน baby cot ของใคร baby cot เราขอฟรีนะเขาทำให้อย่างดีเลยดูสิเดี๋ยวกินมาอวดก่อน เดี๋ยวกินมาอวดก่อน
โอเค แล้วก็มีเตียงผู้ใหญ่ สองที่มีกระจกนะครับ ก็มีทีวี เก้าอี้ โทรศัพท์ครับ วิวที่เราได้ก็จะเป็นวิว ของตัวเมืองเชียงราย เห็นข้างล่างเห็น สระว่ายน้ำนะครับ
เดี๋ยวกินกับดอกทานตะวันครั้งแรก
เราจับไม่ได้นะ เราจับไม่ได้นะเห็นไหม
<laughs>
เราจับไม่ได้นะครับ เรา bye bye ให้ได้ bye bye
เดี๋ยวกินบ๊ายบาย
bye bye ให้ได้นะ bye bye ให้ได้โอ้ย
นี่โรงแรมก็ ที่จอดรถกว้างขวาง ตรงนั้นคือทางไปล็อบบี้นะ นี่ไปจอดรถตรงนี้ โรงแรมก็ใหญ่อยู่นะนี่มีสวนสาธารณะด้วย
ตอนนี้ Ryukin มาที่สวนสาธารณะเกาะลอยครับ
จ๊ะเอ๋
โอ้ย ได้มาเที่ยวด้วย นะ ไป อ๋อนู่นพวกเครื่องออกกำลังกายอยู่นู่นนะ มาได้ครับ โอ้ เขาจะมีชมรมแต่ละชมรมนะข้างหน้าก็เป็นแอโรบิก นี่มาสนามเด็กเล่นของ Ryukin นะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยากเล่นหรือเปล่า
<laughs> ยิ้มยิ้ม พา Ryukin มาสวนสาธารณะที่เชียงราย สวนสาธารณะเกาะลอยค่ะทุกคน <laughs> พี่มีไปไหน Ryukin ไปเดินเล่นริมแม่น้ำกก ฮะ
มีนกด้วย
สนุกไหมครับ นี่วันนั้นที่เราไปร้านชีวิตธรรมดาอยู่ตรงนั้นเลย
แม่ขอให้
ดีไหมครับสนุกไหม
ปรบมือได้ไหมครับ
ปรบมือ Ryukin สนุกไหมครับ Ryukin ปรบมือ Ryukin ไม่ปรบมือแล้ว Ryukin เก่งจังเลย
เกาะลอยนะครับ
ค่ะ จ๋า Ryukin งอแงแล้วเหรอ
เริ่มร้องเริ่มงอแงแล้ว
ทำไมเหรอทำไม ทำไม เอาอะไรเอาอะไรหิวแล้วเหรอ
Ryukin ไม่นั่งรถเข็นแล้วครับ Ryukin เขาอยากให้อุ้มแล้ว
โอเคโอเค ตึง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  เออไปไปไปเดินดีกว่า
ไปครับเดินเดินเดินไป